สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆ มาที่ร้านระเบียงวิวแม่กำปองนะคะ มาชมวิวมุมสูงของหมู่บ้านแม่กำปองเชียงใหม่ค่ะ มุมนี้นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะจะสามารถมองเห็นหมู่บ้านแม่กำปองทั้งหมู่บ้านได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็มาชมวิวมุมสูงกันนะคะ นั่งดื่มกาแฟไป ทานขนมไปนะคะ ก็ที่นี่ค่ะ ขนมไดฟูกุสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากเลยทีเดียวค่ะ ทานไปชมวิวไปก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ สำหรับราคาเครื่องดื่มที่นี่นะคะ หรือขนมนี่นะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 100 ถึง 300 บาทค่ะ ค่ะ ที่แม่กำปองนี่นะคะ เราก็สามารถที่จะเดินเที่ยวคนเดียวได้เลยล่ะค่ะ ผู้คนก็เป็นมิตรนะคะ เป็นบรรยากาศของธรรมชาตินะคะ เป็นเพราะว่าที่เนี่ยค่ะ เขาเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขานั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับใครที่มาเชียงใหม่นะคะ ก็ขอแนะนำให้มาเที่ยวที่หมู่บ้านแม่กำปองค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ พอเราเที่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับลงไปที่หมู่บ้านใช่ไหมคะ เราก็ออกมารอรถโดยสารที่หน้าร้านค่ะ รอสักประเดี๋ยวนะคะ รถโดยสารมาเราก็ขึ้นรถนั่งกลับลงไปที่หมู่บ้านได้ในราคา 20 บาทค่ะ ขอขอบคุณผู้คนมิตรสหายที่หมู่บ้านแม่กำปองมากๆ เลยนะคะ ที่ช่วยให้การท่องเที่ยวของเรามีความหมายมากเลยทีเดียวค่ะ กลับบ้านไปด้วยความสุขนะคะ ค่ะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ